หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
มาออกกำลังเพื่อวอร์มร่างกายจุดมุ่งหมายสุขภาพแข็งแรงขยับโยกย้ายไปขวาไปซ้ายสะบัดสายไปพร้อมๆกัน มาออกกำลังเพื่อวอร์มร่างกายจุดมุ่งหมายสุขภาพแข็งแรงขยับโยกย้ายไปขวาไปซ้ายสะบัดสายไปพร้อมๆกัน เอามือเท้าเอวเอียงคอไปทางขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอามือเท้าเอวเอียงคอไปทางซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยกขาขวาสลับกับขาซ้ายแกว่งแขนไปให้สัมพันธ์พร้อมๆกันยกขาขวาสลับกับขาซ้ายแกว่งแขนไปให้สัมพันธ์พร้อมๆกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดวิ่งเหยาะเหยาะเบาเบาให้เลือดสูบฉีดทำให้หัวใจแข็งแรง ให้ร่างกายบริหารเพื่อสมองได้ทำงานเพื่อความเปลี่ยนแปลง ทำให้เป็นประจำทำให้เป็นนิสัยเราคือคนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพเพื่อแข็งแรง มาออกกำลังเพื่อวอร์มร่างกายจุดมุ่งหมายสุขภาพแข็งแรงขยับโยกย้ายไปขวาไปซ้ายสะบัดสายไปพร้อมๆกัน มาออกกำลังเพื่อวอร์มร่างกายจุดมุ่งหมายสุขภาพแข็งแรงขยับโยกย้ายไปขวาไปซ้ายสะบัดสายไปพร้อมๆกัน ชูมือขึ้นมาแล้วโบกไปทางขวาเอ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดชูมือขึ้นมาแล้วโบกไปทางซ้ายเอ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โบกไปทางขวาแล้วโบกไปทางซ้ายโบกแขนไปให้สัมพันธ์พร้อมๆกันโบกไปทางขวาแล้วโบกไปทางซ้ายโบกแขนไปให้สัมพันธ์พร้อมๆกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดวิ่งเหยาะเหยาะเบาเบาให้เลือดสูบฉี ทำให้หัวใจแข็งแรง ให้ร่างกายบริหารเพื่อสมองได้ทำงานเพื่อความเปลี่ยนแปลง ทำให้เป็นประจำ ทำให้เป็นนิสัย เราคือคนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพเพื่อแข็งแรง วิ่งเหยาะเหยาะเบาเบาให้เลือดสูบฉีดทำให้หัวใจแข็งแรง ให้ร่างกายบริหารเพื่อสมองได้ทำงานเพื่อความเปลี่ยนแปลง ทำให้เป็นประจำ ทำให้เป็นนิสัย เราคือคนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพเพื่อแข็งแรง มาออกกำลังเพื่อวอร์มร่างกาย จุดมุ่งหมายสุขภาพแข็งแรง ขยับโยกย้ายไปขวาไปซ้ายสะบัดสายไปพร้อมๆกัน ทำให้เป็นประจำ ทำให้เป็นนิสัย เราคือคนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพเพื่อแข็งแรง
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย โอเค
วิ่งเหยาะเหยาะเบาเบาให้เลือดสูบฉีดทำให้หัวใจแข็งแรง ให้ร่างกายบริหารเพื่อสมองได้ทำงานเพื่อความเปลี่ยนแปลง